สวัสดีเหล่าสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมพวกผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับกับ Devil May Cry Peak of Combat นะครับ mission ที่เจ็ดแล้วเอาละ เอาละ mission ที่เจ็ด อ้าวก็ต้องมีพวกมารผจญมาเลยซับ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 มา vergil เฮ้อ มาเลยมาเลยปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้อจัสมินครับ มาเลยครับอืมเฮ้อ โย่ปึ๊บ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 เฮ้อเชื่อเฮ้อจัสมินครับอืมวู้ฮู้ มาแล้วครับจัสมินครับเอ็น ต้องปิดแบบเท่ๆหน่อย วู้ฮู้เย้ จัสมินครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้อ ฮึบ เฮ้อ เฮ้อเชื่อ โอเค เปิบไอ้เทวดาปีศาจไม่ไง ลูกเตะตัดสันดานเฮ้ย ฮึบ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  หลบได้ มา เตะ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  มา vergil ปึ๊บโอ้โห นี่ไงหืมมาหลบได้ครับ เฮ้อชึบจัสมินครับจัสมินครับปึ๊บปึ๊บจัสมินครับเอ็น เปรี้ยงไม่ตายครับมันมีเกาะปุ๊บปุ๊บ เฮ้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่จัสมินครับแบบต่อเนื่องครับผม <laughs> เอ๊ผมว่าผมเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะครับทีมนี้มันเบื่อแล้วเอาละขอเปลี่ยนตัวสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าเป็นเนโรกับ Lady นะครับร่างใหม่ ปึ๊บปึ๊บอืมเก็บ red orb ก่อนปึ๊บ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 อืม อืมอ่า เอาละไปกันต่อเลยดีกว่า ว่าแต่ทางไปโอเค ตามทางสีแดงไปครับ อ้าว cutscene เอ๊ะ ตัวอะไรวะเนี่ย แบนชีอ๋อโอเค แบนชีใช่ไหมได้ อะไรเนี่ย อ๋อถ้าเกิดเราตีล้มถ้าเกิดมันตื่นมันก็จะคำรามสร้าง damage โอเคเข้าใจละปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้อซับเสยซับซับซับเฮ้ยเฮ้ย มาบูรบอืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บซับซับซับ มา Lady มา ปืนกลรัวๆยิงปืนระเบิด เย้ อย่างนี้แหละครับโคตรมันเลยเว้ยมาเลยยิงรัวๆครับยิงรัวๆมา vergil ต่อเนื่องกันไป เย้ Judgment Cut เฮ้ยโอ้โห มาสิมาสิ มามามา vergil อะเก่งที่สุดแล้ว <laughs> มาครับเอ็กซิสปุ๊บปุ๊บเฮ้อซับซับซับเฮ้อเชื่อสวยปิดอย่างเท่เลย <laughs> เอาละทางตรงนี้ก็จะเปิด ริง โอเค ทางนี้สินะ เปิด Factory ไปไปกันต่อเลย เพลงนี้ทำไมมันดูแบบหลอนๆเพลงโคตรหลอนเลยไม่เข้ากับเกมแนว Hack and Slash เท่าไหร่เลยฮะ เพลงมันต้องมันๆ เออมันต้องอย่างนี้สิไม่ต้องมาเพลง บ้าบอคอแตกเฮ้ยเฮ้อ Judgment Cut ปึ๊บปึ๊บนะหลบได้ครับเคาน์เตอร์ นี่ มาเฮ้อปึ๊บปึ๊บ สับไปเลยย่าหลบได้เคาน์เตอร์ นี่ มาเลยนี่ต่อเลยปืนกลครับ ยิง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  วู้ฮู้ เฮ้ยยิงยิงยิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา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  หลบได้ครับเคาน์เตอร์โอ้ยอือหือ มาบรูซยิงไปซับซับซับเฮ้อเฮ้ยโอ้โห เต็มเต็มมา vergil ซับต่อเนื่องกันไปจัสมันคัดเอ็น ปิดแบบเท่ๆ อืม เอาบัญชีครับบัญชีมาเลยนี่ นี่เลยปืนระเบิดครับมันจะติดตาม ยิงยิงยิงอ่ะมันติดมาแล้วนี่ ปาระเบิดรอบตัวครับ วู้ฮู้ ยิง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 ปึ๊บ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 ซับซับซับเฮ้อ มายิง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 ซับ เฮ้อเชื่อ มาซับอืมฮึบฮึบปึ๊บฮึบผมชอบ Judgment Cut บนอากาศมากกว่าเนี่ยมันทำง่ายกว่าเนี่ยเอ้ยนี่ไงนี่ไง ทำง่ายกว่าจริงๆปึ๊บปึ๊บ ไอตัวนี้ ถ้าเกิดมีกรอบที่เป็นขีดๆฮะเราต้องใช้ตัวละครปืนมันถึงจะเจาะกรอบได้เร็วกว่า ส่วนไอเนี่ยอัดมันไปเลย หลบได้ ซับซับเฮ้อ ปึ๊บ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 เฮ้อ Judgment Cut Judgment Cut เอ็น อืมมามามาโอ้โหโอ้โห เฮ้ย มาลิอืม Judgment Cut ปึ๊บ เย้ ฮู้ฮู้เฮ้ย Judgment Cut โว้โว้โว้ เฮ้ยปึ๊บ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  มา Judgment Cut ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้อปึ๊บเรียบร้อยครับฮู้ เอาละ ด่านต่อไป อืมโอเคทางนี้ทางนี้ The Street เข้ามาในเหมือนเป็นโรงแรมเนอะ ต้องขึ้นไปตรงนู้นสินะ โอเคเข้าใจแล้วครับผม บอกเลยเกมนี้หากินกับผมได้ยาวๆเลยฮะ <laughs> อะไรเนี่ยไอตัวลองศพเหรอเฮ้ยเฮ้อเฮ้ยจัสมันคัด มาสิ เฮ้อเฮ้ยปึ๊บปึ๊บ มาเลยครับจัสมันคัด อืมติดไหมไอ้บ้าเอ้ยไม่ติด โอ้ มาบูโรสซับซับซับอุ้ยอือหืออือหือเย็ดโต้ซับซับซับ นี่โอ้โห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 โดนพิษโดนพิษมาเลยดิโอ้ยไอ้กบเป็ดเฮ้ย มาดิมาดิมาดิมาซับเย้ จัสมันคัด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บูโรสอือหือ โดนโลศพตีหน้าใส่เฮ้ย มา ยิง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  ยิงรัวครับเลดี้เลดี้ถนัดปืน เฮ้อปึ๊บปึ๊บ เย้ จัสมินคัทครับ หมดยัง ยังไม่ตายนี่ไงจัสมินคัทอ้าวแบนชีมาโอเคจัสมินคัทเอ็น อืม ไป เฮ้อ มาเลย เฮ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยบูโรสไม่ติดเลยปึ๊บมาเลยดิมา นี่นี่ยิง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  vergil ปึ๊บปึ๊บ เฮ้อปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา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 นี่นี่นี่ มาเลยมาเลยมาเลย มาบูโรสใส่ บูโรสอีกรอบหนึ่งมาเอ็กซิสซับซับซับเฮ้อซับ ซับซับซับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชื่อ เรียบร้อย เอาละไปกันต่อเลย สนุกจริงๆภาคนี้ ได้กลิ่นอายความเป็น Devil May Cry กลับมา ปึ๊บ เอ๊ะต้องไปทางไหนข้างล่างเหรอเออข้างล่างข้างล่าง อ๋อต้องมาเอาเกียร์เทปตรงนี้โอเคซับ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  เฮ้ยเสยครับซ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 ับเฮ้ยเชื่อโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอือหือ ไอตัวยิงธนูเดี๋ยวก่อนไม่อ่าซับซับซับเอ็กซิสครับซับแล้วก็เอ็กซิสเฮียซับซับ หลบได้ครับเคาน์เตอร์เฮียซับซับซับเฮ้ยเชื่อซับซับโอ้โหโอ้โหนี่ไงโอ้โห เฮ้ยมา vergil หลบได้ครับเคาน์เตอร์เฮีย ซับซับ เฮ้ยเชื่อซับ มาจัสมินคัทครับเฮียปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้อจัสมินคัท เฮ้ยอือหือ มาเลยดิ ยิงปืนระเบิดไปครับยิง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 ซับซับซับต้อง combo แบบต่อเนื่อง มาซับเสยซับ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 มาเลยดิ ยิงปืนระเบิด ยิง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 เรียบร้อยแตกครับ อ้าว แบนชีนี่ไงจัดเป็นคัดเอ็น จงแหลกเป็นธุลีไปซะ ยังไม่ตายอีกไม่ไม่ เยอะเฮ้อเชื่อเรียบร้อย เอาละมาเอา key item ตรงนี้เก็บแป๊บ อืมหืม โอเคเก็บมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องเอาไปเปิดที่ไหนสักที่หนึ่งเอาละไปกันเลย ปึ๊บปึ๊บ อ้าว <laughs> ต้องเปลี่ยนเป็นเนโรโอเค ต้องมาตรงนี้เพราะว่า vergil กับเลดี้มันไม่มีแอร์ไฮนะฮะ เอาไอ้นี่แหละ มันคือการเลือกตัวละครว่าเราต้องเลือกตัวอะไรนะครับมันจะให้เราเลือก งั้นเอา vergil มา ปึ๊บ อืมยัดโดมาบอเล่นไพรนี่นี่ เฮ้อจัดเป็นคัด crazy ปึ๊บโอ้โหยัดโดมาเฮ้ยเฮ้ย มาครับสัมมันซอฟเฮียจัดเป็นคัดปึ๊บปึ๊บ เยอะปึ๊บจัดเป็นคัดรัวๆมาบุรบ ยิงซับซับซับเฮ้อเชื่อ ซับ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 เฮ้ยซับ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 โอ้โหโอ้โห ใจเย็นใจเย็นนี่ไงหลบได้จ้าซับซับซับเยี่ยจัดเป็นคัด จัดเป็นคัดเอ็น แหลกเป็นเศษธุลีไปซะ เฮ้ย เฮ้อจัดเป็นคัด เฮ้อเชื่อ ตายเฮ้ยเฮ้ยไอ้ลงซับไอ้ลงซับไอ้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 เฮ้อจัดเป็นคัดไอ้ไอ้ไอ้โอ้โดนพิษ เฮ้ยนี่ไงปั๊บจัดเป็นคัด อ่ะยังไม่หมดครับยังไม่หมดยิงโอ้โห ไอตัวนี้ เฮลเฮลริปเปอร์ อือหือ
Something for you.
หลบได้จ้านี่ไง มาซับซับเยอะ ซับซับซับเฮ้อเชื่อปึ๊บปึ๊บ เฮ้อปึ๊บปึ๊บเฮ้อโอ้โหโอ้มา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 อี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้อปึ๊บ จัดมันคัด ยิงโอ้ มาอาจทำร้ายผู้หญิงอภัยให้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนจัดการไอ้เทวดาปีศาจกันยิงยิงยิงบูรอสไป ยิงซับซับซับโอ้ยซับซับซับ ซับซับซับ อืมหลบได้จ้าซับซับอือหือเฮ้ยบูรอสไปเอ็กซ์ซีครับซับซับซับปราณเพลิงมาละปราณเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงเส้นขอบฟ้า แม่จำได้ไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยยิงซับซับ โอ้ยเจ็บเจ็บนี่นี่นี่ซับซับซับ นี่ มายิงยิงยิง ยิงปืนระเบิดไปครับยิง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 วู้ฮู้มาบูโรสยิงไป มา vergil ต่อกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้อเฮ้อเชื่อซับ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  มันตัวสีแดงแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ววู้ฮู้ นี่จัสเบนคัตเอ็น แหลกเป็นหุยผงไปซะนี่ไงนี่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  แฮร์รี่ไหมล่ะ เฮ้อโอ้ยจะตายจะตายอือหือเกือบตุย เลือดเหลือหนึ่งหลอดโอเคดีนะมันหิวให้เรา โอเค เอากุญแจมาใส่ตรงนี้เลย ปึ๊บ โอ้ อะไรกันล่ะนี่ ลงไปข้างล่างเหรอ แบนชีอีกแล้วโอเค ไอ้ผีปีศาจนี่ไงซับซับซับเฮ้อปึ๊บปึ๊บ มาสมันสอครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้อเยี่ยจัดมันครับรัวรัวนี่ไงไอ้กบไอ้กบระเบิดนี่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  บูรอครับยิงซับซับซับ เลดี้ต่อ ยิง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 วู้ฮู้ ยิงปืนระเบิดไปยิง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  รัวรัวไปครับรัวรัวบูรอสยิงไปเทเวนกัด มาจัสเบนคัตเอ็น แหลกไปซะ ชูจอย หลบได้ครับเคาน์เตอร์ วู้ฮู้ โคตรบันเลยเว้ยจัดเหมือนคัดครับ ต่อเนื่องกันไปเลยวู้ฮู้โอ๊ยนี่ไงเรียบร้อย <laughs> เอาล่ะไปกันต่อเลย เปิดประตู อืม ทำไมที่มันโล่งแปลกๆนะ ต้องขึ้นไปข้างบนตรงนี้สินะ เข้าใจแล้วล่ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย Whipping Banshee อ๋อ Banshee เวอร์ชันอัปเกรด Weapon Banshee has hit shield that อ๋อ ต้องตีโล่มันให้แตก โอเค เข้าใจละปึ๊บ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  เฮ้อซับซับเยอะเยอะเยอะเออเฮ้อเชื่อซับซับซับนี่ไง vergil ก็เอาอยู่นี่นี่โอเค โล่หมด ซับ Judgment Cut ปึ๊บ เฮ้อ เฮ้ย Judgment Cut รัวๆไปเลยนี่นี่ Judgment Cut เอ็น หากินได้ยาวๆครับ vergil นี่ ถ้าใครอยากหาสุ่มตอนนี้เสียใจด้วยนะจ๊ะหมดแล้ว <laughs> มายิงไปยิงไป ฮู้ฮู้ ยิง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  ไม่ไงบูโรสต่ออืมบูโรสรอบหนึ่งซับซับซับเฮ้อ เสยซับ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 มา vergil summon ซับเย่ Judgment Cut ต่อเนื่องกันไปเลยวู้ฮู้ เฮ้อ ซับซับเฮ้อเชื่อ Judgment Cut ครับ โอ้ย นี่ไง บูโรสซับซับมายิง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 
For you.
มายิงรัวๆครับยิงรัวๆไปเลยดิบูโรสต่อมาซับซับซับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเอ็กซีครับปราณเพลิง ซับซับซับเยี่ยเสยซับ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 อือหือมาซับเฮียซับซับ มา vergil ต่อเลยซับซับ เฮ้อ เรียบร้อยครับมาต้องใช้ Judgment Cut N ตุยอ่ะ ไปกันต่อเลยดีกว่า โอเคก็ต้องขึ้นไปข้างบนนี้ แล้วก็ขึ้นบนอีกรอบหนึ่ง โอเค ตรงนี้ โอ้โห เยอะจังเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย อืมซับซับซับเฮ้ยเชื่อ Judgment Cut เฮ้ยโอ้โห บ้าเฮ้ยมาต่อมันซอยครับเฮ้ออุ้ย เฮ้ย น่ารำคาญเว้ยยิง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  มาบูโรต่อซับซับซับโอ้โหปล่อยมันเป็นคลื่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจัดการพวกลูกน้องกัน ไอตัวบอสไว้ที่หลังอีนิกมามาปึ๊บจัดมันคัดไอ้ไอ้นี่นี่ ใจเย็นขอจัดการลูกน้องมันก่อน ไม่งั้นมันน่ารำคาญนะซับมันคัดเอ็น ต้องใช้แล้วล่ะ อืม มา เหลือแค่หัวหน้าละฟอร์เรนไบรท์ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ อืมเรียกลูกน้องมาอีกแล้วเรียกลูกน้องมันมาอีกแล้วจัสมันคัดซับซับซับโอ้ย เฮ้ย ตีตีตีเฮ้อโอ้ย น่ารำคาญเลยไอ้ตัวนี้นี่นี่ อืมมาจัสมันคัดอืมไม่ต่อเนื่องโอ้ยโอ้ย มายิงยิงยิง โอ้ดันไปโดนลูกน้องอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิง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  เฮ้อจัสมันคัดเอ็น แหลกไปซะ หมดยังโอ้โหยังไม่หมด เฮ้ยซับ มายิงไปซับซับซับโอ้โห ซิลเวอร์ไนท์เหรออัศวินสีเงินซับซับโอ้โห มายิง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 เปรียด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 มาเคาน์เตอร์ครับผมซับซับซับเลยซับซับซับเฮ้อ มาจัสมันคัด แบบต่อเนื่องกันไป วู้ฮู้ มา เยอะปึ๊บปึ๊บ เฮ้อเชื่อ มามีเกาะใช่ไหม หลบได้ครับ เคาน์เตอร์ มาซับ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 หูรอสต่อยิงซับซับซับเฮ้ยเยอะเอ็กซิสครับปราณเพลิน โอ้ มาจัสเป็นคัดเอ็น อืมซับซับ เฮ้อ ซับซับรับไม่เชื่อ จัสเป็นคัดครับ เฮ้ยจัสเป็นคัด มาดิ นี่อืม เยอะเยอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ <laughs> โคตรเท่เลยจัสเป็นคัดหากินได้อยู่ยาว โอเคต้องมาประตูตรงนี้ เอ้ยปวดคอเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ต้องอินกับตัวละคร The Street อืมเอ้ยมันเหมือนด่านในภาคห้าเลยฮะ เหมือนเฉยๆนะฮะ เออเหมือนเลยแหละ แต่ไม่ใช่สถานที่เดียวกันแน่นอน แค่อารมณ์มันคล้าย โอเค โอ้โห ระหว่างทางก็ต้องมีอุปสรรคสินะ เข้ามาเลยอืมมาสมันสอนครับ มาจัดเป็นครับรัวๆกันไปครับ บูโรต่อยิงครับมาเลยดิ หลบได้ยิงยิงยิง มาซับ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 เฮ้อซับซับบูโรต่อยิง มายิงกันต่อเนื่องกันไปยิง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 วู้ฮู้ เฮ้อ มาปึ๊บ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 เยอะจัสเป็นคัด จัสเป็นคัดเอ็น แหลกไปซะ เรียบร้อย showtime ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเยอะปืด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  โอเคปึ๊บปึ๊บ อาบุรส ยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอะไรกันนักกระดาวะเนี่ยอย่างปลาล่ำปลาเหลือไม่ไงโอ้ย มายิงซับ สอมมันซอฟ vergil ต่อเนื่องกันไปเลยจัสเป็นครับ วู้ฮู้ฮู้เย้ ยิงกันไปวู้ฮู้ฮู้ ยิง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  เฮ้อ วู้ฮู้ฮู้ ยิงไปเอ็กซ์ครับปราณเพลิง เฮ้อซับซับซับเฮ้อเจอเสยซับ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 มา vergil ต่อเนื่องกันไปสัมมันซับ เฮ้ย มาจัสเบนคัตเอ็น แหลกไปซะ เกาะหาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้อจัสเบนคัต โอ้โหโคตรเท่เลยสมแล้วที่เป็น vergil <laughs> เอาล่ะ ทางต่อไปสินะเปิดแล้ว เพลงกลับมาหลอนเหมือนเดิมอีกแก เอ้ย มาตรงนี้มีมอนหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง มีจริงๆด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบนชีครับแบนชี ไอ้ผีร้ายซับซับ เฮ้อซับซับจัสเบนคัตต่อเนื่องกันไปวู้ฮู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้อ ฮึบฮึบจัสเบนคัต ฮึบ มาจัสเบนคัตเอ็น ยังไม่หมดครับยังไม่หมด โอ้ยบัญชีอัปเกรดยิงไปซับ ยิง ยิงยิงยิงรัวครับเกาะหายแล้ว
For ya.
ยิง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 วู้ฮู้ซับซับ เฮ้อซับจัสเบนคัต ต่อเนื่องกันไปเลยวู้ฮู้เรียบร้อย โอเค ทางนี้ ก็ต้องเอากุญแจมาเปิดอีกแล้วสินะ ได้เลยไม่มีปัญหา อืมไหนขอไปดูหน่อยสิ อืมต้องไปหากุญแจจริงๆด้วยไป ตรงนี้ครับ ปึ๊บ โอเคได้มาแล้วไปเปิดกันเลยดีกว่า โอเคเปิดเลย โอเค ตรงนี้มันเหมือนลานบอสเลยฮะโอเคมีให้เปลี่ยนทีมด้วยขออนุญาตเปลี่ยนทีมสักครู่นะครับ โอเคประมาณนี้พอ ไปดูกันเลยดีกว่า cutscene ครับผม
Is that the token?
นั่นโทเค็นงั้นเหรอ
<laughs> What a cliche.
ช่างคิดหัวโบราณจังนะ อะไรวะเนี่ย โอ้โหนกยักษ์เหรออืมไม่ได้แอมครับโอ้โหโคตรเท่เลยอืมนี่ โอ้โหต้อนรับอย่างเท่ คารัส เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนกริฟฟอนในภาคแรกจังเลยโอเคมันต้องนี่มากเฮ้ยยิงยิงยิง มายิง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 มาเลย Dante เลยกัดกับ vergil แล้วก็เลดี้ มา ซับซับเฮ้ยเฮ้ออือหือ มา Dante ต่อ ต้องระยะกาดกันสักหน่อยแล้ว มาจะทำอะไร รอยกาดต่อยต่อยเตะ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 เฮ้ยเฮ้ยมาครับรอยกาดสวนไปเลยต่อย มา vergil สับต่อเนื่องกันไปสับสับสับโอ้โหยัดโดมามามายิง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 ฮู้ฮู้ฮู้ รอยกาดครับ อ่าดูซับ damage ดูซับ damage มาสิอ่า รอยกาดที่โคตร โอ พี นี่ไงมาเลยนี่ครับเจาะเกาะเจาะเกาะ เราต้องใช้ตัวละครที่มีปืนครับเจาะเกาะ มันจะเจาะเกาะเร็วมากนี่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 ทุกคนดูดูดูเห็นไหมเจาะเกาะโคตรเร็วเลย เอ้ยลบ ยิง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  โอเคเดี้ยงครับ
Here's a little something for you.
มา vergil ต่อเนื่องกันไปเลยซับซับ เฮ้อ Judgment Cut Show time Judgment Cut End เฮ้อ มา Dante ต่อปึ๊บ
Let's light it up.
โอ้ยบ้าเฮ้ยไม่โดน
Here's a little
ยิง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 ปึ๊บ มาไอ้นกจะทำอะไรต่อ ทำอะไรครับ นี่ไงเตะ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  ว่าไง ฮะ มารอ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 โยกาด <laughs> มาสิมาสิมาสิ รอสวนครับรอสวนสวนไปเลยเกาะหายหมด <laughs> โคตรโกงเลยเฮ้ย มา ปึ๊บอืม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้โหเจ็ดโต มารอยกาด ปึ๊บ ไหนเอ่ยปึ๊บ มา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  เฮ้ย อืมโดนจะได้ไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย มา Lady
Here's a little something for you.
มายิงปืนระเบิดไปครับจอกเกาะจอกเกาะ ปรึ๊ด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 นี่ไงวู้ฮู้ฮู้ เดี่ยงครับ เดี่ยงแล้วก็ซ้ำไปเลยจัสเหมือนครับ เย้ เรียบร้อย มันเป็นนกหรือมังกรวะเนี่ย อืมทำอะไร Dante ไม่ได้ แหมมีงานเพิ่มมาอีกแล้ว level up เลย <laughs> โอเค จบ mission เอาล่ะไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับเหล่านักล่าปีศาจทั้งหลาย บ๊ายบายจ้า โคตรมันเลย part นี้ <laughs>